เอ้พ e ี Gente, ่น้องน้องฝาเพิ่นก็มาอ้ายเนาะเพิ่นครับสาแดงมาพี่น้องเอ้สวัสดีน้องฝาเอ้ได้พี่น้องเพิ่นครับสาแดงมาพี่น้องพูดความเก่งเอ้เพิ่นเอาอาหารมาวดเนาะพี่น้องเนาะอ่าอ้าสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขคุกเนาะยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่สงนางเนาะอ้สาวเหาใต้เนาะพี่น้องเนาะ มื่อนี้เวาก็กำลังสิไปวาดเนาะพี่น้องเนาะแต่สาวๆนะฮะก็หกมือเข่งตอนเสาเนาะไปวาดไปเหตุบุญครบหอสามปีให้ญาเนาะนพี่น้องเนาะนี่กกำลังไปในกระถาน้องฝาไซเป็นเอาเครื่องมานน้ำล้างอยู่พี่น้องเนาะนี่ก็เพื่อนเขาก็อยู่ใกล้ๆววาดนี่แหละแต่ว่าฮักกรคอยยางไปเนาะวาดฮักกระยู่เดียบตาม่น้ำคลองเนาะพี่น้องเดี๋ยวใส่เบิร์วิวเด้อพี่น้เด้อพี่น้องนี่เมน บ่าเฮาเองเนาะพี่น้องเนาะเป็นยางตามเดียบไม่นำคล้องไปเลยเนาะวัดเนาะวัดก็เพื่อนเฮากัห่างกันประมาณห0าอยเมตรเลวพี่น้องก็คอยยางไปเนาะเออยู่ตามไม่นำคลองเดียบตามไม่นำคลองไปเลยอากาศดีดีพี่น้องเลยมื่อนี้แดดออกแตาสาวแดดแสงแดดอ่อน น้องฝากับอาเพื่อนกกกําลังเอาผ้าขาวยางมาน้ำล้างตามล้างนอพี่น้องเนอเซ่วัดกแอยู่ทั้งหน้านี่แหละเซ่พี่น้องมาหอดวัดแล้วหอดกําแพงวัดเดี๋ยวพี่น้อง เป็นวัดที่ว่าเก่าแก่ที่สุดในเมืองกระบะซากเนาะพี่น้องเนาะ450ปีขึ้นไปพุ่นแหละแต่ว่าเพิ่นก็ได้ผู้พังไปหลายเติบเด้เพราะว่าถือพายุพี่น้องเอ้ยวัดเก่าวัดแก่ของเมืองกระบะซากเฮาเลยพี่น้องซึ่งเพิ่นสิมุงดินคอเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นบูรณะซิมหลังใหม่เพิ่นก็มงดินคอคือเก่าพี่น้อง เพื่อว่าคงอกลักไษว้ดังเดิมให้มันเหมือนเดิมน้องพี่น้องนาาตางแต่ว่ามันสุดโซ่เพบบนะิ่นกะบูรณะไม่เดียบตามไม่นำคล้องด้วยพี่น้องอากาศดีดอีอยู่บ้านเมืองกลางเฮาเดียบแข้มท่าป่นี่จะมีต้นไผ่ป้าจะสุดบานไปเลยพี่น้องขี่รถจกักรยามแรกนี่โอ้อากาศดีดีเลยเพราะว่ามันจะโฮมไปสุดทางดิ จะมีตะกอไผ่แบบนี or long or long. ้สุดทางเลยสุดบานเมืองกลางเลยพี่น้องแล้วก็ไปตอกับบานกระตึบบีปแหละไปตอกับบานเศร้าโลนบ่นพี่น้องเศร้าโลนน้องเมเปะบูนี่พี่น้องพี่น้องคือสหูจักเมเปะบูเลยเนาะพระอาทิตย์ยามเสาวทองแสงแดดอ่อน ในพี่น้องซิมที่ว่าเพื่อนกำลังบูรณะใไม่ดินคอเพิ่นเบิดเพิ่นหักกระซังมาไมาน่นาอพี่น้องนอกะซังมาแต่ประเทศไทยนครปฐมประเทศไทยเป็นไรพี่น้องดินคอเนาะเพราะว่าเพื่อนต้องใส่ดินคอมุคงเพื่อว่าให้มันคงสภาพคือเกา่าเนาะพี่น้องเนะาะถ้าว่าเป็นสมัยใหม่่ปกระิใส่กระเบื้องแต่วันนี้่นใส่ดินคอเนาะพี่น้อง มหานาวัดแต่พี่น้องเดชือวัดวัดพุทธวนาลาเป็นวัดเมืองกลางนาอพี่น้องเนาะน,นี่พี่น้องนี่เป็นซื่อพระถถวของน้องหน่อยเนี่ยนี่พี่น้องขอตาเฮาซาบวงสีน้อคนเลยสร้างกระเพงวัดเป็นโคตรอีดเลยหนาประตูโค้งใหญ่เลยซึ่งประตูโค้งอันนี้ก็บเมนเป็นพี่น้องของ น้องหน่อยเป็นคนสร้างคือกันเนาะเพื่อสิสลักซื้อไว้เพราะว่าพี่น้องทางพ่อทางเมย์กับจะเป็นเป็นเาวเมือังจะประซักไว้เนาะพี่น้องเนาะอันดีเด็กนี่ก็เป็นซื้อซื้อลูกและซื้อป่าของน้อหน่อยเองเนาะอ่าลุงบุญยืนเป็นเป็นอายของเมย์เนาะเป็นอายแท้ๆของเมย์เลยที่ว่าเพื่อนใดมีศรัทธาสร้างพี่น้องแต่ปีหนึ่งปันก็ลอยกับศิวโกของพี่น้อง กเกษตรสาวก็ปีได้เนี่พี่น้องเนาะมูลค่าการก่อสร้างตะกี้ก็สามล้านกีบเนาะพี่น้องเน,ะนา,นสา,านนะ,นนะสาวก็ปีก่อนแหมวัดเด็กพี่น้องอ่าวัดเมืองกลางนี่ซึ่งจะเป็นวัดเดียวที่ว่ายัางลงเดืออยู่ในเมืองเก็บปสัสสาวหรือว่าแข้งเก็บปัสสาวเนาะพี่น้องเนาะที่ว่ายัางเก่าแก่ที่สุด แล้วก็เป็นวัดที่มีกล่องตารางแบบนี้เนาะพี่น้องบอบอนที่ว่าใสาบ่บาใสาย่ยังที่ว่ายัางบิดกล่องตารางแบบนี้ปกติเจ้าบ่มีแหละเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าเป็นกล่องตารางแบบนี้เอาแจกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นสางไม่เดียวนี้กะมันจะจำผืนไปเลยเนาะจ้าบ่ยังลงเรือแบบนี้อยู่แต่ว่า ยังมีแต่อยู่วัดบ้านเมืองกลางและที่ยังมีแบบนี้อยูเอพี่น้องน้องฝ่าเพิ่นกมาวหน้าน้องเพิ่นครับซาเลงมาพี่น้อง เอ้สบายดีน้องฟ้าเอ้เด็กพี่น้องเพื่อนขับซาเลงมาเล็กพี่น้องเพื่อนควบเก่งเอ็เพื่อนเอาอาหารมาวัดเนาะพี่น้องเนาะก่อนเ้างสิไปจังหันเ้างกะมาเวยไต่ถาดเพื่อนก่อนเนาะพี่น้องเนาะเด็กถาดของยากะเลยมะเวยก่อนตุกตุ๊กขงก่อนสิขึ้นไปจังหันเนื้อว่ามาใส่บาตรวันซีดวันผ่ากระตองเด็กมะเวยไต่ถาดเพื่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จังไหนไปจังหันตามตำหนบทำเนียมของคนละฮอนแหละต้องไหนมาแวะไต่ถาดก่อนไต่ทุบก่อนเดี่ยวจังค่อยขึ้นไปเนาะอ่าเร่ก็นเป็นถาดของเพลินเนาะพี่น้องเนาะเชื่อพระท่านไดนสลักซื้อพระท่านไดนใส่หุ่ม่เพลินถาถือหวยก่อนพี่น้องสิมาใส่เพลินเบ่งเมอแงงนี่แหละถูกหัวไอ้เมลแงง ก็ข้าเีดตามข้าวมาวันหนึ่งนะซาบนก็มาอยนอยากตมใม่ไปให้าไหาไม่ไม้อยายามาเกินเขาไม่ด้กินเขากินก็เียมอาใหม่ไปกินอ๋อนางนารีโกเปินะมกินแล้วเพราะว่าเขาเมียจัแล้วัด่กังตัดก๋วยเป็ด เป็นาเจ๊กี่แค่นี้มันเซ่อเ่นา้ะปขันห่อยถาจะทายจะมาทายใส่ข่้วยงเารคนไมหค่ังไนาดีะขัดอดยู่แม่เมน่ขันตหน่อยแม่นอะาอู้ท่านเป็นตาเอะานอ่าเปนยอ นี่แล้วตอนนี้ก็ถาคูบาพันไม้เจอหนูกง tolerate tawaवा le Ro山se的上 pa။ ังจะอธิวาเฮาเขนพระเขาเคนจังหันเด๋เนาะหยาดน้ำเด๋อพี่น้องเสิ้ผ้าพี่น้องมาเบิงพี่น้องดิวัดบ้านเมืองกลางวัดมอะโลกโลกเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็เมนเมยนั่งท่าแล้วนี่พี่น้องนี่นี่ก็คือหอปตะไตปีโดพี่น้องเลยอายุกะสี่หล่อหาสิบกว่าปีได้พี่น้องวัดเก่าวัดแก่แต่ว่าเดี๋ยวนี้กะขึ้นไปบ่ได้แล้วพี่น้องเพราะว่ามันสุดส้มแห้งเนาะ เป็นไปกระยานมันโยดใส่แต่ว่าเพิ่นบปันเลยบุรณะเทธอลังเนี่ยเพิ่นกระป้าไหวเป็นแหละพี่น้องไหวให้ดูให้ร้านเบิ้งมีแต่ฮอเจติน้อเพิ่นจังเลยบุรณะเนาะพี่น้องเนาะเอีเพิ่นกำลังบุรณะใหม่กะกะสัมเร็จไปเกือบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่พี่น้องเพิ่นมงหลังคาเนาะเพิ่นกะให้เหล่วก่อนฝนตกอย่ากฝนตกลงมาหัวใจเนาะ เพื่อก็ได้เขียวมุ้ง่วงนี้เพราะว่าสวงหนึ่งเพื่อก็เล่งเฮ็ดอยู่แต่ว่าดินคอมันบวพ่อเพิ่นสร้างมากแล้วมันบวพ่อเพื่อก็ได้เลยไปสร้างไม่กับตองเลยล้อถาไปสองสามเดือนเพื่อแต่พี่น้องเลยเพราะว่ามันต้องในยสร้างมากแต่บานพี่น้องพี่นองอยู่ประเทศไทยพื่นองเพื่อซีมาหอดพี่น้องเอ้ยเพื่อสีมาหอดานสองเมฆเพื่อซีมาหอจับประซักระใส่เวลาหลายเดือนอยู่เนาะเพื่อเพิ่นสร้างแล้วเพื่อก็ไปเฮ็ดมากเนาะพี่น้องนอนดีดินคอที่สิเพื่อน โมงบอ่อทนเลว่ะเด็กจะเป็นแบบนี้แหละเพราะว่าอยู่ประเทศลาวเนานี่มันจะโบมีอมีน้อมีจะมีอยู่ประเทศไทยเพื่นจะเลยสร้างมาเพป็นกัว่าสีโมงให้มันดอก่อนเขารรปันี่าเด็กพี่น้องเอ้ยหย่านฝนตกแห้งเพราะว่าสวนนี้กับฝนตกทุกมือทุกมือเนาะกัว่าสีโมงให้มันดอแล้วงเขาปัญซ่าเด็กพีนก่น้อา่า เฮ็ดสมโผดพระแล้พี่น้องเพื่อนกสิได้รเสดิมเสลงประมาณออกพันสาปวดไล้พี่น้องเพื่อนจะงซีไ้เสดิมเสลงเนาะพี่น้องเนาะความถวยสวยงดงามแต่ว่าเพื่อนมิตรบูรณะบอนได้ที่ว่ามันเปนเพ่บอนได้ทีว่ายังดีอยู่เพื่อนกระปพ้าใบโค้งทีคือเกาเนาะบริได้ไปตบแตงเพิ่มเติมเมสริมอีกยังมิตรว่าปวดแปลงบอนได้ทีว่ามันสุดโซ่บอได้ทีว่ามันโยนเนาะ โูหลักษาสนาพ่ายนอนกะยังปลาไห้คงเดิมคือเก่าเน่มุงเด๋วกับสิงห์แบบนี้แหละพี่น้องดินคอมันจะงามจะทนกว่ามุงกระเบือกนอพี่น้องเนาะซึ่งล้างหนันคนกะบทันเหตุยนางนอคนยังปลาแบบคือเก่าซึ่งแต่ว่ากับสุดส้มแห้งละพี่น้องเลยเพราะว่ากัโซซัปีก่อนกับเถือพยุมากเนาะกัได้คูก็ได้พ้างดินคอกับสิมลนุ่งเบิรดดา คือฝนตากและรายฟ้าล่าปีเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดมาสมัยใหม่เด้อนี่นี่กะสิทนได้หลายร้อยปีแด้นี่พี่น้องความทนเพราะว่าเพิ่นปั้นเพิ่นกเผาเพิ่นอบกากแเนาะเดินทางมาฮอดประเทศลาวเพราะว่าอยู่ลาวเฮาเพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดได้เื่อเนาะแบบนี้เนาะมันบ่ทันมีก็ต้องดไปสั่งอยู่ประเทศไทยมา